สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น ISUZU FVM 300 นะครับความยาวกระบะนะครับ7 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับเครนเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะครับเครน UNIC นะครับ UCAN นะครับ5 ตัน 4 ปลอกนะครับเครนตัวนี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับในประเทศไทยนะครับยกขึ้นยกลงนะครับในการใช้งานแขนเครนนะครับผมเป็นเกียร์ ZF นะครับ8เกียร์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ จะพามาชมรถบรรทุก10 ล้อนะครับสภาพสวยๆนะครับ ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับคนละ1ครั้งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถพร้อมๆกันนะครับผมเชิญเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น ISUZU FVM 300 นะครับ เดิมรถคันนี้นะครับเป็นกระบะบรรทุกนะครับทางเต็นท์เรานะครับ นำไปต่อกระบะใหม่นะครับ ความยาวกระบะนะครับ7 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับ เรานำมาตั้งเครนนะครับซึ่งเครนเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะครับ เครน UNIC นะครับ UCAN นะครับ5 ตัน 4 ปลอกนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับติดตั้งเครนพร้อมต่อกระบะใหม่นะครับ เครนตัวนี้นะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับในประเทศไทยนะครับผมเรามีการดูแลบำรุงรักษานะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเพื่อนำมา ขายนะครับและพร้อมใช้งานนะครับผม เชิญชมรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกๆท่านนะครับชม รอบๆตัวรถนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับโดยที่เราจะไม่ยกเครนขึ้นนะครับผมเชิญเลยครับ สาธิตในการใช้งานเครนนะครับว่าใช้ลานลักษณะไหนนะครับตัวนี้นะครับเป็นขาขึ้นและขาลงนะครับ เรายกนะครับ กดนะครับดันถอยหลังไปนะครับถ้าเรากดเดินหน้านะครับขาจะยกขึ้นนะครับทำให้ล้อลอยนะครับส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นการใช้ตะขอนะครับเราเอาตะขอลงนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้นะครับเป็นการยกขึ้นยกลงนะครับในการใช้งานแขนเครนนะครับผม เราต้องการเพิ่มคันเร่งเราก็ดึงนะครับ เร่งนะครับเร่งคันเร่งนะ นะครับ นี่เรากำลังเก็บตะขอนะครับ ขอเครนนะครับ ครับผมแล้วเราก็นำเครนลงนะเดี๋ยวเรานำเครนลงนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็พับขานะครับอันนี้คือการเก็บขานะครับ ยกขาขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากได้ขายาวนะครับ ให้กว้างขึ้นเราก็ถอดตัวนี้นะครับ แล้วดึงขาออกนะครับผม นี่คือเก็บเครนสมบูรณ์แล้วนะครับผม สุดยอดเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ300นะครับแรงม้านะครับ เป็นเกียร์ ZF นะครับ8เกียร์นะครับ รถเครื่องยนต์นะครับสมบูรณ์นะครับเดินเรียบๆนะครับ สวยๆนะครับรถยังหัวเดิมอยู่นะครับ สำหรับอันนี้เป็นเลขคัสซีหรือเลขตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในกันนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะครับ มีแคปนะครับสามารถนอนด้านหลังได้นะครับผม อุปกรณ์ยังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เกียร์นะครับเป็น ZF นะครับ8เกียร์นะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมานะครับ 557,215 กิโลเมตรนะครับ ทางเต็นท์เรานะครับนำไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์อีซูซุมาเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนนะครับวันที่ 31 มีนาคม 2559 นะครับเดิมเป็นกระบะบรรทุกนะครับเรานำมาติดตั้งเป็นเครนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ10 ล้อ Isuzu นะครับ FVM 300 นะครับ กระบะนะครับต่อใหม่7เมตร10เซนติเมตรนะครับติดตั้งเครน5 ตัน 4 ปลอกนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2559 นะครับ สภาพตอนนี้ก็นะครับพร้อมใช้งานนะครับสนใจนะครับราคาที่ทางเต็นท์ตั้งไว้นะครับ 2,280,000 บาทนะครับสนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089-919-2600 นะครับเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ซื้อรถกับทางเต็นท์ JJ Auto Car นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน เข้าร่วมป้ายเหลืองฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ